มาอีกแล้ว
ค้างค่าเช่ามาแปดเดือนละ ฮะ
พี่อยากโดนชาวเน็ตด่าก็ตามใจอยากเอาไปก็เอาไปเดี๋ยวจะถ่ายนี่ถ่ายลงแล้ว
ไปไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ฮะ
มาอีกแล้ว
ค้างค่าเช่ามาแปดเดือนละ ฮะ
โหพี่เข้ามาเลยเหรอ
เมื่อไหร่จะจ่าย เอาไง
เดือนหน้า
เดือนหน้าอะไรผัดมาหลายเดือนแล้ว
ก็บอกว่าเดือนหน้าคือเดือนหน้าพี่
ไม่เชื่อแล้ว ฮะ บอกว่าจะจ่ายจะจ่ายเนี่ย
ก็ช่วงนี้หนูไม่ค่อยมีงานโปรโมทรีวิวเลยจะพี่ก็รู้
แล้วไง ฮะ แล้วคือจะไม่จ่าย
พี่หนูอยู่ห้องให้พี่หนูก็โปรโมทห้องให้พี่นะ
โปรโมทอะไร
หนูไม่ได้อยู่เฉยๆเลยนะ
ใครต้องการให้โปรโมท ฉันต้องการเงินจ้า
แต่แฟนคลับหนูก็มาเช่าอยู่ห้องข้างล่างนะพี่
ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น พี่ต้องการแค่เงิน
ก็ช่วงนี้หนูยังไม่มีอ่ะพี่รอก่อนได้ไหม เดือนหน้าได้ไหม
งั้นก็ไปหามา พูดมาหลายรอบแล้ว
ก็เดือนหน้า เดือนหน้า แล้วพี่มาถ่ายอะไรเนี่ย
วันไหน
เดี๋ยวแฟนคลับหนูเห็นแฟนคลับหนูมีเป็นหลักหมื่นนะ
แล้วจะจ่ายตังค์ตอนไหน
พี่จะถ่ายใช่ไหมหนูจะได้ถ่ายกลับ จะคนอื่นจะได้รู้ไปเลยว่าเจ้าของห้องที่เนี่ยมันโหดร้ายขนาดไหน ผัดแค่เดือน
ตอนนี้ฉันก็ลำบากเหมือนกัน ฉันก็ไม่มีเงินไปจ่ายค่าไฟเขา
เดี๋ยวหนูจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้ก็ได้เดือนเนี้ยจะเอาไงอีก
เธอไม่มีตังค์ได้ไง ฉันเห็นเธออะไปกินนั่นนู่นนี่ กินของแพง อยู่ก็หรูสบายหึ
ก็มันเป็นคอนเทนต์อะพี่ พี่เข้าใจคำว่าคอนเทนต์ไหม สมัยนี้มันก็ต้องทำอย่างนี้ทั้งนั้นน่ะ มันถึงจะมีคนคนติดตามอ่ะ
ถ้าคอนเทนต์ก็ต้องมีเงินมาให้ฉันสิ ฮะ
ก็บอกว่าช่วงนี้หนูยังไม่มี
เธอมีความสุขมากไหมฮะ กับการไม่จ่ายค่าเช่าพี่เนี่ย
มันก็ไม่ได้มีความสุขหรอกพี่ เดือนหน้าหนูสัญญาจริงๆ
พี่ไม่รู้แต่วันนี้เธอต้องมีเงินอย่างน้อยก็ผ่อนจ่าย เอามาก่อน
เนี่ยเดี๋ยวหนูก็มีไลฟ์สดแล้ว พี่กลับไปก่อนได้ไหม
ไม่รู้ว่าถ้าวันนี้ไม่มีเงินจ่ายพี่อ่ะ ออกไปออกไปเลย
ออกไปได้ไงแล้วหนูจะเอาใช้ที่ไหนทำงาน หนูกำลังจะไลฟ์สดอีกหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
หยิบเลย เอาเลย
ครับ
หยิบอะไรหยิบได้ไงเอา
หยิบ
หยิบเลยนะครับ
พี่อยากโดนชาวเน็ตด่าก็ตามใจอยากเอาไปก็เอาไปเดี๋ยวจะถ่ายนี่ถ่าย
อืม
กระเป๋าแบรนด์เนมด้วย
ลงแล้ว
ไม่งั้นก็เอาเงินมา
เอาเงินมาอะไรพูดไม่รู้เรื่องเหรอว่าเดือนหน้า
นี่ ฉันต้องหาคนมาอยู่แทนเธอ เพราะเธอไม่มีตังค์จ่ายฉัน
พี่จะหาคนมาอยู่แทนทำไมหนูก็อยู่แล้วหนูก็โปรโมทให้พี่ มันก็คุ้มแล้ว ห้องข้างล่างแฟนคลับหนูก็อยู่นะ
คนอื่นเขาก็ต้อง คนอื่นเขาก็ต้องอยู่ต้องกินเหมือนกัน
เดือนหน้าไปไป เดือนหน้า ถ้าเอาไปหนูก็ถ่ายลงเหมือนกันอะ เจ๊พี่คิดว่าพี่ถ่ายได้คนเดียวใช่ไหม
ไม่รู้ปะหยิบ วันนี้ไม่มีจ่ายก็เอาของไปก่อน
อยากเอาไปก็เอาไปเลย นี่นะคะ ค้างอีกแค่เดือนเดียวก็ไม่ได้ เนี่ย คนเช่าเดี๋ยวนี้ไม่มีความไม่เห็นน้ำใจ ไม่มีความมีน้ำใจ อยากเอาไปก็เอาไป